Close the door. Be greedy when others are fearful and be fearful when others are greedy หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ปิดประตูซะ จงโลภเวลาที่คนอื่นกลัว และจงกลัวเวลาที่คนอื่นโลภนะครับ การกระทำเช่นนี้นะครับทำให้ปู่บัฟเฟตของเราเนี่ยเอาตัวรอดจากหายนะมาได้หลายครั้งหลายครานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการตามรอยปู่ รายการที่จะนำท่านไปแกะรอยวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนหมายเลขหนึ่งของโลก และหลักการลงทุนของเขานะครับ คุณผู้ชมครับ ธรรมชาติของมนุษย์นั้นมักชอบทำอะไรตามๆกันครับ ด้วยสัญชาตญาณที่ต้องการเอาตัวรอด ซึ่งเป็นผลจากยีนของเรานะครับ ยีนของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ จะบอกให้เราทำตามคนหมู่มาก ฝูงชนส่วนใหญ่ เพราะมันจะเพิ่มโอกาสในการมีชีวิตรอดนะครับ เหมือนเวลาเราดูสารคดีครับในทุ่งหญ้าสะวันนาเนี่ยเราจะเห็นเสมอว่ามีเสือแค่ 2-3 ตัว วิ่งไล่กระทิงเป็นร้อยๆตัวนะครับทั้งๆที่กระทิงเนี่ยถ้ามันวิ่งไปคนละทิศคนละทาง มันอาจจะมีโอกาสรอดมากกว่า แต่เพราะว่ายีนของมันบอกให้มันทำตามๆกันครับ แต่ว่าครับคุณผู้ชมวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยสอนเราไว้ เขาเคยมีวรรคทองวรรคหนึ่งนะครับบอกว่า close the door be greedy when others are fearful and be fearful when others are greedy หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ปิดประตูซะ จงโลภเวลาที่คนอื่นกลัว และจงกลัวเวลาที่คนอื่นโลภนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับคุณผู้ชม เวลาเกิดวิกฤตในตลาดหุ้นนะครับ เช่นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 หรือของเมืองไทยวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าหุ้นนั้นถูกทั้งตลาดเลยนะครับ บางกิจการไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าราคาตกลงมาอย่างมากครับ สถานการณ์แบบนี้แหละครับที่บัฟเฟตต์บอกว่าคนอื่นกำลังกลัว และเราควรเข้าไปลงทุนนะครับ ในทางตรงข้ามครับ เวลาที่ตลาดกำลังดีๆนะครับหุ้นกำลังขึ้นทั้งตลาด เป็นเวลาที่ใครต่อใครก็อยากเข้าไปเล่นหุ้น อยากเข้าไปเก็งกำไร อยากเข้าไปทำเงินนะครับ แต่นั่นเป็นเวลาที่เราควรกลัวระวังและถอยออกมาจากตลาดครับ นี่คือคำสอนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่สอนคนทั่วโลกตลอดมานะครับ สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกให้เราทำนั้นคือการมี inner scorecard หรือว่ามีใบคะแนนในใจนะครับ เราจะถูกหรือจะผิด เราควรทำอะไรหรือไม่เวลาไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน หรือเรื่องของการใช้ชีวิต เราต้องให้คะแนนตัวเอง อย่าให้คนอื่นมาให้คะแนนเรา เราควรทำอะไรหรือไม่ เราต้องบอกตัวเอง วิเคราะห์แยกแยะเอง อย่าให้คนอื่นมาบอกเรา เพราะนั่นคือเสียงรบกวนที่จะทำให้เราไขว้เขวนะครับ และฝูงชนผิดเสมอ นี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์สอนไว้นะครับ ถ้าเราทำตามฝูงชนนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องในทีแรกก็ตามครับ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีทางที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกับเราได้นะครับ เช่นหุ้นตัวหนึ่งครับ มันเป็นหุ้นที่ดีพื้นฐานกิจการเยี่ยม รายได้ดีกำไรดีนะครับ แต่พอคนส่วนใหญ่เห็นว่ามันดีและเข้าไปซื้อ ผลตอบแทนที่เราได้นั้นเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะดีไปได้เนื่องจากราคามันขึ้นไปสูงแล้วนั่นเองครับและนี่คือหลักคำสอนของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับท่านผู้ชมครับการกระทำเช่นนี้นะครับทำให้ปู่บัฟเฟตต์ของเราเนี่ยเอาตัวรอดจากหายนะมาได้หลายครั้งหลายครานะครับเช่นสมัย .com Bubble ปี 2001 ที่คนในตลาดนั้นหมดเนื้อหมดตัวกันนะครับตลาดหุ้นปักหัวลงมาอย่างมโหฬารนะครับแล้วก็ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวจนไม่กล้ากลับเข้าไปในตลาดหุ้นอีกเลยนะครับปรากฏว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นคนคนเดียวนะฮะที่ทำให้บริษัท Berkshire Hathaway เข้มแข็งยืนหยัดต่อกระแสได้นะครับแล้วพอฟองสบู่ .com แตกบริษัทของเขาก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนี่ก็เป็นผลจากการคิดต่างทำต่างและทำตามใบคะแนนในใจของตัวเองนั่นเองครับในบรรดาวรรคทองของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ทั้งหมดที่ผมชอบที่สุดไม่มีวรรคไหนจะเกินไปกว่าวรรคนี้ครับบัฟเฟตต์บอกว่าคุณไม่ได้ถูกหรือผิดเพราะคนอื่นเห็นด้วยกับคุณถ้าคุณจะถูกก็เพราะข้อเท็จจริงและเหตุผลของคุณนั้นถูกต้อง สิ่งเดียวนี้เท่านั้นนะครับที่จะทำให้คุณเป็นฝ่ายถูกหากข้อเท็จจริงและเหตุผลของคุณถูกต้องแล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครจะคิดยังไงนี่แหละครับคือการใช้ Inner Scorecard หรือใบคะแนนในใจของ Warren Buffett ซึ่งนักลงทุนทั่วโลกสามารถประยุกต์ไปใช้กับการลงทุนของตัวเองได้ อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนชี้ชัดเลยครับ